สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเจอเจอกับเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงนะครับอาทิตย์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับค่ำคืนนี้มีฟุตบอลรอบชิงชนะเลิศเนี่ยถึงสองรายการเลยนะครับยูโร สองพันยี่สิบสี่ สเปนกับอังกฤษนะครับส่วนช่วงเช้า เจ็ดโมงเลยครับโคปาอเมริการอบชิงชนะเลิศอาร์เจนตินาเจอกับทางด้านโคลัมเบียนะครับเดี๋ยวนำสองคู่มาวิเคราะห์ก่อนอื่นเลย แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับอย่าลืมเข้ามาเป็นเพื่อนกันพูดคุยข่าวคราวฟุตบอลรับทัศนะเพิ่มเติม แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า ฝากคอบอลไว้ด้วยนะครับความพร้อมของทั้งคู่สเปนตัวเจ็บหนึ่งตัวคือเปรดี้นะครับอ่าแต่ข่าวดีคือการได้แคปคาวแล้วก็เลอนอกมองสองตัวที่ติดโทษแบนในรอบรองชนะเลิศก็กลับมาช่วยทีมส่วนตัวที่เจ็บอย่างเปรดี้ก็ไม่น่าเป็นห่วงเพราะว่าตัวที่ลงมาแทนอย่างทางด้านดานี่โอโมนี่ก็ฟอร์มดีจัดๆเลยนะครับส่วนอังกฤษอยู่กันครบเกรดเซาเกตได้เลือกใช้งานกันเต็มที่แน่นอนนะครับใครที่ตามยูโรมาทั้งทั้งสองทีมตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มเลยเนี่ยถ้าระบบ นะฟุตบอลความสวยงามทีมเวิร์กก็ต้องบอกว่าสเปนดูดีกว่าแต่ถ้ามาด้วยความเขี้ยวนะฮะบอลจะอยู่จะเจียนอยู่เจียนไปนะฮะอยู่ด้วยนักเตะอยู่ด้วยความเก๋าก็ต้องบอกว่าอังกฤษชุดนี้เนี่ยก็มาได้เรื่อยเหมือนกันจริงๆไม่ควรจะมาถึงรอบชิงชนะเลิศด้วยซ้ำแต่ว่ารอบรองที่ชนะฮอลแลนด์มาเล่นดีมากๆนะครับอ่ะเป็นทีมที่มาเจอกันในช่วงที่ค่อนข้างจะเหมาะสมเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเชื่อว่าวันนี้เดลาฟูนเต้กับเกรตเซาเกตน่าจะใส่กันเต็มแน่สิบเอ็ดตัวจริงคร่าวๆของทั้งคู่นะครับสเปนอูไนซิมอนเฝ้าเสาเป็นมือหนึ่งแบ็คขวาคาบาคาแบ็คซ้ายกูคูเรย่าคู่เซนเตอร์แบ็คลาป็อกกับทางด้านเลนน็อกมองมิดฟิลด์ตรงกลางโรดี้ฟาเบียลุยสแล้วก็แดนนี่โอโมนะครับส่วนเกมรุกนำทัพมาโดยเจ้าหนูลามินยามาลนะครับอัลวาโรโมราต้าและก็นิโก้วิลเลียม สี่ สาม สาม ส่วนอังกฤษนะครับอาจอร์แดนพิกฟอร์ดเฝ้าเสามือหนึ่งนะครับแนวรับคายวอลเกอร์จอห์นโซนมาร์เกฮีแล้วก็แบ็กซ้าย น่าจะเป็นลูกชอได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก่อนคิเลียนทิปเปียนะครับ น่า <coughs> จะเป็นลูกชอเลยซ้ายธรรมชาติมิดฟิลด์เดคเคนไลท์คับบี้เมนูนะครับส่วนเกมรุก ก็มีจูดเบลลิงแฮมเป็นตัวเพลย์เมเกอร์ขวาซาก้าซ้ายโฟเดนหน้าเป้าเป็นแฮร์รี่เคนนะครับโอ้โหบอลออกเบียดสูสีเลยนะครับแล้วคู่นี้สถิติเจอกันทุกรายการช่วงหลังๆเนี่ย ก็ต้องบอกว่าผัดกันแพ้ชนะฝั่งละสองแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งครั้งนะฮะสถิติก็ต้องบอกว่าใกล้เคียงกันมากนะครับอ่ะคู่นี้จะเล่นด้วยความระมัดระวังนะเพราะมันเป็นนัดชิงชนะเลิศแล้วก็คงจะไม่มีใครอยากอยากแพ้หรือว่าหลุดวงโคจรนะครับสเปนลุ้นแชมป์สมัยที่สี่ส่วนอังกฤษลุ้นแชมป์สมัยแรกนะครับครั้งที่แล้วเข้ามาถึงรอบชิงแต่ไปแพ้จุดโทษทางด้านอิตาลีอ่ะเกรดบอลชื่อชั้นค่อนข้างสูสีนะครับผมมองว่าโอกาสที่ทั้งสองทีมจะจบด้วยผลเสมอในเวลา เก้าสิบ นาทีค่อนข้างสูงมากนะค่อนข้างสูงมากก็คงจะเล่นตามจังหวะของเกมนะครับแต่ถ้าเลือกมุมชนะ แต่ถ้าเลือกมุมชนะ อ่ะผมขอบอลมากระดวงของอังกฤษด้วยกันนะครับเก้าสิบนาทีโอกาสเสมอสูงแต่ถ้าจะเลือกผู้ชนะผมชอบอังกฤษครับจริงๆไม่ควรจะมาถึงรอบนี้ด้วยซ้ำไปนะต้องจอดป้ายตั้งแต่รอบสิบหกทีมสุดท้ายละตั้งแต่เกมที่เจอกับสโลเวเนียแต่ว่าบอลอังกฤษมาเรื่อยๆนะจะไปจะไปจะ ก็เรียกว่าจะแพ้ก็กลับมาเสมอได้บอลจะเสมอก็มาชนะได้อ่ะบอล มากับดวงของทางด้านเกรตเซาเกตและก็ลูกทีมก็อาจจะมีดีพอนะครับจริงๆชื่อชั้นนักเตะดีมากๆนะครับก็ย้ำนะครับคู่นี้โอกาสเสมอสูงแต่ถ้าเลือกผู้ชนะภายในเก้าสิบนาทีผมเลือกแล้วก็ชี้ชัดไปที่ทีมชาติอังกฤษนะครับส่วนอีกหนึ่งรายการช่วงเช้าโคปาอเมริกานัดชิงชนะเลิศอาร์เจนตินากับทางด้านโคลัมเบียนะครับโคลัมเบียนัดที่แล้วเนี่ยมีนักเตะติดโทษแบนแบ็คขวาของคริสตัลพาเลซอย่างดานิเอลมูนยอสส่วนอาร์เจนตินามาเต็มครับอาร์เจนตินาลุ้นแชมป์สองสมัยติดแล้วก็ลุ้นแชมป์เมเจอร์หลักสามรายการติดโคปาอเมริกาครั้งที่แล้วบอลโลกแล้วก็ครั้งนี้นะครับอาคู่นี้เลือกไม่ยากครับชอบลิโอเนลเมสซี่แล้วก็ลูกทีมชื่อว่าฟ้าขาวอาร์เจนตินาน่าจะชนะทางด้านโคลอมเบียไปได้ในท้ายที่สุดสองคู่วันนี้นะครับยูโรชอบอังกฤษส่วนโคปาอเมริกาชอบอาร์เจนตินาครับแฟนบอลอย่าลืมนะครับ แอท อี เอ เค เก้าเก้า เข้ามาเป็นเพื่อนกันรับทัศนะเพิ่มเติมวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ